สวัสดีครับ ผมโจ้ ทู เจ บี และวันนี้เรามาอยู่กับคอนเทนต์เกี่ยวกับงาน WONDER FESTIVAL กันบ้างนะครับ ซึ่งงาน WONDER FESTIVAL นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ เป็นงานของเล่น เรียกว่าเป็นงานของเล่นระดับโลกก็ได้นะครับ ซึ่งเขาจะเวียนไปตามที่ต่างๆในเอเชียนะ เท่าที่สังเกตดูก็จะมีที่ญี่ปุ่นนะครับ ตัวของที่จีนนะ แล้วก็ถ้าใครเคยไปปีที่แล้วช่วงปลายๆปีนะครับ ก็จะเป็น WONDER FESTIVAL Bangkok นะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่ที่เขาไปจัดเนี่ยก็จะมีจุดเด่นต่างกันไปนะ เท่าที่ผมดูนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะเป็นของเล่นนั่นแหละนะครับ ซึ่งคราวนี้เรื่องหลักของวันนี้เนี่ยก็คือว่าในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ จะมีงาน WONDER Fest ที่เรียกว่าใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมีการจัดที่ญี่ปุ่นที่ชิบะนะครับ เป็นงาน WONDER FESTIVAL WINTER สองพันยี่สิบห้า นะครับ หรือเป็นงานหน้าหนาวนั่นเอง ซึ่งในงานนี้เนี่ยพวกเราก็จะไปด้วยนะครับ ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะ เพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะมาดูกันว่าในงานนี้เนี่ยเขามีไฮไลท์ยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็รวมถึงวิธีการซื้อตั๋ว เราสามารถซื้อตั๋วล่วงหน้าได้ยังไงนะสำหรับงาน WONDER Fest เพราะผมคิดว่าน่าจะมีคนสนใจอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอาจจะกังวลเรื่องการซื้อตั๋วเข้างานนะครับ ว่ามีวิธีซื้ออะไรยังไงแล้วมันจำกัดเวลาจำกัดจำนวนคนไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงซื้อตั๋วนะ คราวนี้เรามาเริ่มจากตัวรายละเอียดงานกันก่อนนะครับ ซึ่งรายละเอียดงานนะครับ WONDER FESTIVAL ของญี่ปุ่น ย้ำว่าของญี่ปุ่นนะครับ เขาจะใช้เว็บนี้นะ ก็เป็น wonfest dot jp นะครับ ซึ่งเขาจะสลับกันไปนะ ตัวของหน้าปกเนี่ยจะมี Winter กับ Summer นะครับ ญี่ปุ่นจะมี สองครั้งนะ Winter จะเป็นช่วงหน้าหนาว ก็คือช่วงนี้นะครับ มกราคมกุมภาช่วงนี้ แล้วก็ Summer ก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ประมาณกรกฎาคมสิงหาประมาณนั้นนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะไปช่วง Winter นะ เพราะว่า Summer เนี่ยมันจะใกล้กับของเซี่ยงไฮ้ ก็เลยตัดสินใจมา Winter ก่อนนะครับ เรามาดูว่าของญี่ปุ่นมีอะไรกันบ้างนะ ซึ่งตัวหน้าแรกนะครับ เขาก็จะเป็นตัวโปรโมทรอบนี้เป็นหุ่นหุ่นยนต์นะครับ แกะออกมาจากแผงผู้หญิงสองคนนะ แล้วก็มีบอกวันที่นะครับ เป็นวันที่ เก้า เดือนสองนะครับ เวลา สิบโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ เวลาเนี่ยจะเป็นเวลานี้มีจัดวันเดียวนะครับ มี แปด ฮอลล์อยู่ที่ชิบะนะครับ ซึ่งสถานที่จัดที่อยู่ชิบะนะครับ จะอยู่ไม่ไกลกับตัวโตเกียวมากนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มาเนี่ยสามารถที่จะลงโตเกียวนะครับ จะเป็นนาริตะหรือฮาเนดะก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเลือกพักที่โตเกียวแล้วก็มาตอนเช้าก็ได้นะ หรือว่าจะเลือกพักที่ชิบะไปเลยก็ได้นะครับ สถานที่จัดเนี่ยชื่อว่ามาคุฮาริเมเซนะครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเห็นว่ามีโรงแรมเพียบเลยนะครับ มีสถานี เจ อาร์ เพราะฉะนั้นเดินทางง่ายแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าเราเดินทางจากสถานี อุเอโนะแล้วกันนะครับผมดูสถานี ที่เป็นที่พัก ที่คนไทยชอบพักกันนะ แถวแถวโซนอุเอโนะเนี่ย จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีในการมาถึงนะครับงานเริ่มสิบโมง ถ้าจะมาเช้าๆก็ ไม่มีปัญหาอะไรกับการ เดินทางนะครับสำหรับการมา WONDER FESTIVAL ที่จัด ที่มิคุฮาริอันนี้นะง่ายอยู่ครับ โอเคกลับมาที่ตัว หน้าแรกของงานกันต่อนะครับตัวเว็บไซต์เนี่ย ซึ่งตัวเว็บไซต์นะครับ พอเลื่อนลงมาเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ย เขาจะอัปเดตผมเรียกว่าอัปเดตค่อนข้างช้าแล้วกันนะครับบางที กำหนดการตัวของ งานเนี่ยจะออกตั้งแต่ช่วงหลังจากจบซัมเมอร์ อ่าพอจบ WONDER Fest Summer เนี่ยตัวหน้าปก ตรงนี้เนี่ย ที่เป็นหน้าผู้หญิงสองคนตรงนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นหน้าปกของ Winter แล้วแต่ว่าข้อมูลด้านล่างอ่ะ จะยังเป็นของ Summer นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะจองตั๋ว ที่พัก ที่มันราคาถูกหน่อยเพราะว่าปัญหาตอนนี้มันจะเป็นเรื่องที่พักเนาะการจองตั๋วที่ญี่ปุ่น นะครับถ้าอยากได้ที่พัก ที่ถูกหน่อยเนี่ยก็ควรที่จะจองที่พักแบบอาจจะเป็นแบบจ่ายตังทีหลังหรือว่าจ่ายตังตอนใกล้ๆไปก็ได้นะครับ ล็อกที่พักราคาถูกไว้ก่อนตั้งแต่ตอนที่หน้าปก นี้มันเปลี่ยนนะอย่างเรายังไม่ต้องดูข้อมูล ด้านล่างก็ได้นะครับเพราะพอหน้าปกเปลี่ยนเนี่ยเขาจะบอกวันแบบนี้มาเลยนะอย่างตอนนั้น ผมดูตั้งประมาณตุลา กันยาตุลาประมาณนั้นนะครับปี สองห้าหกเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ที่แล้วเนี่ยหน้าปกตรงนี้เขาเปลี่ยนผมก็ จองตั๋ว ที่พักไว้เลยนะให้ได้ที่พักถูกไว้ก่อนแล้วก็ตั๋วเครื่องบินค่อยมาตามทีหลังนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ไปญี่ปุ่นตั๋วเครื่องบิน ค่อนข้างจะถูกลงแล้วเทียบกับตอนเปิดโควิดใหม่ๆนะครับเดี๋ยวนี้ไปกับ low cost ไม่ถึงหมื่นมีให้เห็นเยอะแยะแล้วแล้วก็สามารถซื้อได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม เสร็จแล้วเนี่ยพอ พอเราจองที่พัก แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็รอ ระหว่างนั้นเราจะไป ซื้อตั๋วเครื่องบินหรือว่า จะไปดูที่เที่ยวอื่นๆวางแผนอะไรไว้ก่อน ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวของทางพวกผมเนี่ยผมจะจอง ตั๋วเครื่องบินตอนเดือนพฤศจิกายนนะ จะล่วงหน้าประมาณสามเดือนนะครับเพราะพฤศจิกาเนี่ยในไทยจะมีโปรโมชั่นที่เขาจัดงานกันที่ สยามพารากอนนะครับจะมี เป็นเทศกาลเที่ยวญี่ปุ่นเป็นงานเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเองประมาณนั้นช่วงพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ไปงานแล้วก็ไปได้ตั๋วเครื่องบินราคาถูกที่นั่นนะ จองมางานนี้พอดีนะครับจะเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่ผมใช้เป็นประจำนะจะมา Wonder Fest หรือว่าจะไปเที่ยวเฉยๆเนี่ยถ้าอยากมาเที่ยวช่วงหน้าหนาวก็จะใช้ ไทม์ไลน์ประมาณนี้แหละจองที่พักก่อนนะครับแล้วก็มาดูตั๋วเครื่องบินช่วงพฤศจิกายนโอเคกลับมาที่งาน Wonder Fest กันต่อนะครับพอหลังจากช่วงหนึ่งผ่านไปเนี่ย สักประมาณเดือนธันวานะครับตัวของ หน้าข้อมูล Wonder Fest ตรงนี้จากเดิมเนี่ยมันเขียน Wonder Fest สองพันยี่สิบสี่ Summer นะครับ มันจะกลายเป็น WONDER FESTIVAL สองพันยี่สิบห้า Winter แล้วด้านล่างเนี่ยเขาจะมีข้อมูล Dealer List นะครับ เป็นร้านทั้งหมดที่เขามานะ เรากดแปลภาษาก็ได้นะครับ โดยที่เขาจะแบ่งเป็น General Dealer กับ Corporate Dealer นะครับ General Dealer ก็จะเรียกว่าเป็นคนธรรมดาไปก็ได้นะครับ มาทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บูธนะครับ เพื่อนๆก็ไล่ดูได้เต็มที่เลยนะว่า สนใจของเล่นอันไหนนะครับ ไล่ดูได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูแล้วแหละว่าร้านเขาขายประมาณไหนนะครับ อันนี้จะเป็นพวกตัวร้านที่เป็น General Dealer นะครับ ต่อมาจะเป็น Corporate Dealer นะ จะเรียกว่าเป็นพวก Dealer Official ต่างๆ ก็ได้นะครับ ในงานนี้เนี่ยเนื่องด้วยมันจัดที่ญี่ปุ่นนะ เพราะฉะนั้น Dealer หลักๆเนี่ยจะเป็นที่ญี่ปุ่นนะครับ คาโดคาวะ ตัวของ AmiAmi นะ Aniplex อะไรแบบนี้นะครับ ที่ที่เขามาจัดนะ Good Smile Company จะเป็นพวกค่ายของเล่นของญี่ปุ่นที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าใครจะหวังพวกโมโชทอยตัวของ เอ็ม เอ็น คิว ที่เป็นค่ายจีนใหญ่ๆนะหรือแม้แต่ ซี ซี เอส อะไรพวกนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องไปที่งาน WONDER FESTIVAL เซี่ยงไฮ้นะครับ มันจะมีอีกงานหนึ่งงานใหญ่ Wonder Fest เหมือนกันนี่แหละ จัดที่เซี่ยงไฮ้แต่อันนี้เป็นของญี่ปุ่นก็ dealer ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น Artstorm ข้างใน Artstorm เนี่ยก็จะมีที่เรารู้จักก็คือ Post Plus นะครับงาน Post Plus เลย เพราะฉะนั้นผมน่าจะได้เห็นโชริวจินเวอร์ชั่นขายแล้วล่ะ อยากจะเห็นเหมือนกันว่าโชริวจินที่จะมายืนคู่กับกาไวก้าที่เคยทำรีวิวไปนะครับ จะหน้าตาเป็นยังไงนะของจริง มี Aniplex นะครับ มีตัวของ AmiAmi ซึ่งถ้าใครอยากจะดูข้อมูลลึกไปกว่านี้นะ เราสามารถเข้าไปในเว็บของแต่ละค่ายได้นะครับ ซึ่งอย่างของ AmiAmi เนี่ยเขามีทำเว็บแยกไว้ชื่อ Ami Camp นะ เราก็ไปดูได้ ซึ่ง Ami Camp เนี่ยเขาก็จะมีบอกข้อมูลว่าใน AmiAmi เนี่ยเขามี Exhibition อะไรบ้างนะครับ จากที่เห็นก็คือมีย่อยเพียบเลยนะอามาคุนิมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นได้เห็น Genesis กาเวก้าแน่นอนนะ น่าสนใจนะครับ เป็น Genesis กาเวก้าตัวแรกที่แยกร่างประกอบร่างได้นะ เท่าที่ผมรู้ข้อมูลนะครับ น่าจะมาโชว์ในงานนี้ด้วย Animaster นะครับ ตัวที่เพิ่งรีวิวลงช่องไม่นานมานี้ครับ Bandai อยู่นี่ด้วยนะ Capcom อยู่นี่ด้วยนะครับ Frame Toy Frame Toy ก็อยู่ใน AmiAmi ด้วยนะครับ มาดูว่ามีตัวไหนมาโชว์ แล้วก็บางอันเนี่ยกดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะว่าเขาขายอะไรนะครับ โค่ยโค่ยครับ figure สองตัว เค ที Model ก็เป็น figure เหมือนกันนะครับ Atelier Ryza ใครชอบนะครับมี Atelier สองตัวนะ ก็มีอะไรอีกบ้างนะ เอ่ออ่าแล้วก็มี Bishop Rondo นะครับ อันนี้มีวงเล็บ Adult นะ อาจจะต้องดูเรื่องอายุสักนิดหนึ่งนะครับ มีเพียวข้างล่างนี่จะเป็นพวก น่าจะเป็น figure cast off แหละครับสำหรับคนอายุ เยอะหน่อย <laughs> แล้วเราก็สามารถไล่ค่ายดูได้เลยว่ามีค่ายไหน ที่เรารู้จักไหมนะแล้วคราวนี้ผมแปลกใจมากเลยว่ามันมาอยู่ในงานของเล่นนะครับ ไอ้ Skeletronic เนี่ยไอ้พวกชุด Exoskeleton อะที่มันเหมือน หุ่นยนต์อะ <laughs> มาอยู่ในงาน ของเล่นนะครับเออเขาจัดเป็นหมวดของเล่นเลยเนี่ยคนญี่ปุ่นครับ อ่า ที ซีโร่ ครับ Super Asurada ที่เป็น งาน collab Mega House กับ ที ซีโร่ น่าจะมาโชว์แน่นอนนะครับ แล้วก็ ขายสักทีเถอะนะผม รออยู่อาซูราดะตัวแรกเนี่ยทำรีวิวไปช่องในช่องไปจะสองปีแล้วยังไม่มี คันใหม่ออกมาเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะต้องกำหนดวางขายได้แล้วแล้วนะซูเปอร์อาซูราดะ ผมให้ดูเร็วๆเป็นประมาณนี้ นะครับสำหรับตัว ของค่ายที่มานะที่เป็นค่าย Official แล้วก็ถ้าใครนะครับไม่อยากมานั่งไล่ดู dealer ทีละค่ายนะครับอยากจะดูเป็นแบบอื่นนะ คือผมชอบการ์ตูนเรื่องนี้ชอบเกมนี้มากๆนะครับเราสามารถเข้ามาที่ ตัวของหน้า Title anime manga game ETC ได้นะครับ เขาก็จะมีเลยว่า มี list เกม อะไรบ้างนะ ทั้งมีทั้งเกมทั้งการ์ตูนเต็มไปหมดนะครับ ใน list อันนี้นะ ผมลองดู สิ Arknight เกม Arknight นะครับมีค่ายไหน ทำบ้าง เขาก็บอกว่าตัวของ dealer กลุ่มนี้เนี่ย ทำ Arknight นะแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น hall นะ งานนี้เนี่ยมีทั้งหมดแปด hall นะครับ เพื่อนๆเดิน สิบโมงถึงห้าโมงเย็นนะ กาโนวาซีโร่นะครับเจ้าส้ม Infinity Star Torch เห็นว่ามีเยอะอะก็คือสามารถ เลือกมาดูเองได้เลยนะครับ เพื่อนๆว่าอยาก จะดูงานแบบ Product Line ไหนนะ อืม คราวนี้ สุดท้ายนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ Floor map นะ ซึ่ง Floor map เนี่ย เขาจะให้โหลดเป็น พี ดี เอฟ มานะครับ ซึ่งตัว Floor map หลังจากโหลดมาเป็น พี ดี เอฟ นะครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยว่าบูธไหนอยู่ตรงไหนบ้าง ฮอเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ดูขนาดฮอของเขาเนี่ย ก็น่าจะมีระดับ สี่สิบห้าสิบ บูธต่อหนึ่งฮอนะ เท่าที่ผมดู แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยจะไปอยู่ที่ฮอเจ็ดกับแปดนะครับ ที่เป็น พวก ตัวไอ้ corporate หรือว่า พวกเป็นค่าย Official ต่างๆนะครับ อย่างคาโดคาวะ ไอเปกทอยอะไรพวกนี้เนี่ย AmiAmi นะครับ อยู่ บูธนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครไปก็อาจจะเดิน เจ็ดแปด ก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปเดินฮอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่แผนการเดินของแต่ละคนนะครับ หลักๆของหน้าเว็บ WONDER FESTIVAL ก็จะมีข้อมูลประมาณเท่านี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมถือว่าเป็นข้อมูล ที่เยอะมากในการตัดสินใจนะ เราสามารถดูได้เลยว่า dealer ที่เราชอบมาไหม หรือว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเกี่ยวกับอนิเมะมังงะที่เราชอบนะครับ เราเลือกดูได้ทั้งสองแบบนะ มีแผนที่แบบละเอียดนะครับ แต่ปัญหาก็คืออย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านะครับ ไอ้ข้อมูลด้านล่างตรงนี้อัปเดตช้ามากนะ เรารู้กำหนดการงานตั้งแต่ประมาณเดือน กันยา ตุลา หรืออาจจะก่อนหน้านั้นนะครับ ว่างานจัดวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าข้อมูลด้านล่างตรงนี้ กว่าจะรู้เนี่ยประมาณกลางๆธันวาแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ วันที่เขาเปิดซื้อตั๋ววันแรกเนี่ย ข้อมูลตรงนี้เปิดประมาณกลางธันวา ที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกลางธันวาเนี่ยที่พัก ราคาพุ่งไปแน่นอนนะครับ ตั๋วเครื่องบินเนี่ยอาจจะยังหาได้ที่ราคาแบบดีๆ แต่ว่าที่พักไปแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าใครจะรอดูข้อมูลตรงนี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเนี่ยอาจจะต้องแลกด้วยราคาที่พักสักนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะมาแน่นอนแล้วก็ใช้แผนแบบที่ผม บอกไปก็ได้ว่า พอรู้งานวันงานตั้งแต่กันยาตุลาปุ๊บกดจองที่พัก แบบจ่ายตังค์ทีหลังไว้ก่อนพฤศจิกาจอง ตั๋วเครื่องบินนะครับ จะได้ราคาที่ดีที่สุดที่ผมชอบนะ ย้ำว่าที่ผมชอบแต่ว่าถ้าใครมีท่ามากกว่านี้ก็ แล้วแต่ประสบการณ์ของเพื่อนๆนะครับ โอเค คราวนี้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเป็นหน้าสำคัญของเราก็จะเป็น ticket เขาก็จะบอกข้อมูลว่าตั๋ว อันนี้ฮอหนึ่งถึงแปดนะครับ จัดที่ไหนวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ด้านล่างเรากดแปลภาษาเว็บได้นะ นี่นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีช่วงกำหนดการขายตั๋วล่วงหน้านะครับ นี่เห็นไหมที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเขาขายตั๋ว สิบเก้า ธันวาแล้วอ่ะ เออ สิบเก้า ธันวาเนี่ยมันราคาอย่างอื่นมันขึ้นไปไกลแล้วนะครับ แล้วหลังจากวันเริ่มขายนะ สิบเก้า ธันวาเนี่ยก็มาขายจนถึงวันที่ แปด เดือนสองนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะ ก็คือก่อนวันงานเลยงานวันที่เก้าว่าขายถึงวันที่แปดนะครับ แล้วก็ตั๋วจะเริ่มใช้วันที่เก้านะ โดยที่ราคาตั๋วนะครับ จะมีทั้งหมด สาม แบบ แต่ว่าผมจะอธิบายคร่าวๆ เพราะว่าข้างบนเราซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นตั๋วของคนญี่ปุ่นนะ เราจะสนใจ Overseas Customer ก็คือข้างล่างนะครับ แต่ว่าตัวของตั๋วของคนญี่ปุ่นเนี่ย เผื่อใครอยู่ญี่ปุ่นหรือว่ามี connection ที่ญี่ปุ่นนะครับ มันจะซื้อได้ สาม แบบนะ มี Advanced Admission Ticket นะครับ มีตัวของ Advanced Admission Ticket ยู ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ Advanced Admission Ticket ตัวของ สิบสาม o'clock นะครับ อ่า ตัวของ Advanced Admission Ticket เนี่ย ราคา สามพันห้าร้อย เยนนะครับ มันก็จะเป็น ผมเรียกว่าเป็นตั๋วปกติแล้วกัน ซื้อล่วงหน้าประมาณนั้นนะครับ อันนี้ สามพันห้าร้อย เยนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตั๋วแบบ ยู ยี่สิบสอง นะครับ ก็คืออายุต่ำกว่า ยี่สิบสอง จะได้ลดลงไป หนึ่งพันสามร้อย เยนนะครับ เหลือ สองพันสองร้อย เยน แล้วก็สุดท้าย สองพันสามร้อย เยนนะครับ อันนี้จะเป็นตั๋วที่เข้าหลังบ่ายโมงนะครับ ก็จะได้ลดราคาเหมือนกัน ซึ่งตั๋วที่เข้าหลังบ่ายโมงเนี่ย ของมันอาจจะหมดหมดแล้วอะประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครอยากจะไปดูของโชว์เฉยๆอะก็โอเคนะ ผมว่าได้ลดราคาลงไปเกือบครึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะเข้าไปดูซื้อของที่บูธด้วยเนี่ย อาจจะต้องเป็นแบบ Advanced Admission นะ ที่เข้าก่อนนะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีตั๋วอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่มันไม่ได้มีขึ้นซื้อในนี้นะ ก็คือ Same Day Ticket นะครับ ตัวของ Same Day Ticket เนี่ยราคา สี่พัน เยน ซึ่งมันก็จะตอบคำถามที่เพื่อนๆหลายคนกังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือตั๋วงาน WONDER FESTIVAL เนี่ยมันจำกัดจำนวนไหมอ่ะ แบบจำกัดจำนวนคนเข้าไหม ถ้ายังไงผมจองตั๋วนู่นนี่นั่นไปแล้วจะมีโอกาสซื้อไม่ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องตอบว่าไม่นะ ตัวของ WONDER FESTIVAL เนี่ยไม่จำกัดจำนวนคนเข้านะครับ สามารถซื้อได้ที่ Day Event ได้เลยนะ ซื้อที่งานได้เลย แต่ว่าราคาเนี่ยจะแพงขึ้นกว่าเดิม ห้าร้อย เยนนะครับ จริงๆ ใครไม่มีแผนแต่ว่าไปเที่ยวช่วงนั้น อุ๊ย ผมอยากไป Wonder Fest นะครับ นั่งรถชั่วโมงหนึ่งไปชิบะก็ได้ แล้วก็ซื้อตั๋ว สี่พัน เยนเข้างานได้เลยนะ ถ้าเป็นวันงานเนี่ยไม่มีตั๋วลดราคาแล้วนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นไปซื้อหน้างาน สี่พัน เยนเท่านั้นนะครับ ต่อมาจะเป็นตั๋ว Skip the Line นะครับ ตั๋วเบ่งนั่นเองนะ ซึ่งตั๋วเบ่งอันนี้เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้นะครับ เหมือนจะเป็น lottery sale นะ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย เยน อันนี้ให้ดูคร่าวๆเฉยๆอ่ะตัวของประเภทของตั๋วก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ต่อมาจะเป็นวิธีซื้อ ซึ่งวิธีซื้อเนี่ยเราก็กดไปที่ Overseas Customer นะครับ พอกดมาเราก็ติ๊ก agree อะไรให้เรียบร้อยนะ มันจะเข้ามาเป็นหน้าซื้อแบบนี้นะครับ ซึ่งในหน้านี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าการจ่ายเนี่ยเป็น credit card เท่านั้นนะ แล้วก็ตั๋วเนี่ยไม่ได้ซื้อแล้วได้เป็นออนไลน์นะครับ ตั๋วเนี่ยจะเป็นการซื้อแล้วเราต้องไป pick up หรือว่าเราต้องไปเอาตั๋วอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งเราต้องเอาตั๋วเนี่ยก่อน ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีของวันที่เราจะใช้งานนะครับ เขาจะมีบอกรายละเอียดอยู่ ซึ่งสถานที่เอาก็คือ Lawson หรือว่า Ministop นะครับ เครื่อง Lobby Machine ซึ่งเครื่อง Lobby Machine ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมขึ้นให้ดูนะ ราคาเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย เยนนะครับ แพงกว่าคนญี่ปุ่น สองร้อย เยน แล้วเขาบอกรายละเอียด เวลานู่นนี่นั่นนะครับ วันที่เท่าไร ฮออะไร เวลาอะไรนะครับ แล้วก็วิธี วิธีใช้งานวิธีซื้อตั๋วนะครับเขาจะบอกอธิบายตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดูอีเวนต์ด้านล่างนะครับ ซึ่งเราคลิกมาในลิงก์ WonderFest อยู่แล้วนะ มันจะมีอีเวนต์เดียว พอกดอีเวนต์เข้ามานะครับ เราก็เลือกตั๋ว พอเลือกตั๋วเสร็จนะครับ เราก็เลือกว่า เราจะซื้อได้กี่ใบนะครับ ซึ่งเขาจะจำกัด สี่ ใบนะ ตอนหนึ่ง เหมือนตอนหนึ่ง transaction นะครับ สมมุติผมเลือกหนึ่งใบ ไอ้ separate seating อันนี้ไม่จำเป็นนะ ว่าเราจะนั่งแยกกันได้ไหม คืองานนี้มันไม่ได้นั่งอยู่แล้วนะครับ ข้างล่างก็จะมีรายละเอียดการ pick up มีค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อยสิบ เยนเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ มีประมาณนี้นะ ตัวรายละเอียดนะครับ แล้วถ้าเราคลิก next ไปอีก อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาการสมัครสมาชิกนะครับ เราก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะ อีเมลของเรานะครับ เบอร์โทรศัพท์พร้อม country code นะครับ ของบ้านเราจะเป็นบวกหกหกนะ ซึ่งหลังจากเราทำตัวของการสมัครสมาชิกเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าขั้นตอนเรียกได้ว่าขั้นตอนท้ายๆแล้ว เป็นหน้า select payment นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าตั๋วเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมไปกันสองคนนะตัวของตั๋วนะครับ มันก็จะมีมีรายละเอียดนะครับ จัดที่ไหนวันที่เท่าไหร่จำนวนกี่ใบ นะครับ แล้วมันก็จะมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ A นี่เห็นไหม seat number นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยงานนี้เนี่ยเขาแบ่งตั๋วเป็นชนิด A B C ด้วยนะครับ A B C เนี่ยจะมีความแตกต่างกัน แล้วพอเรากดตกลงเนี่ยเราก็ไปถึงหน้ากรอกบัตรเครดิตครับ ก็กรอกข้อมูลบัตรเครดิตของเพื่อนๆไปนะครับ ซึ่งพอกรอกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้ booking number แล้วก็ได้ ตัวของ สถานที่ pick up นะครับ อย่าลืมนะต้อง pick up นะครับ ผมพยายามจะพูดซ้ำๆนะว่าเราไม่ได้ซื้อตั๋วแล้วเราเอาข้อมูลในเว็บหรือว่าในเมลที่ที่เราซื้อเนี่ยเข้าไปยื่นได้ไม่ใช่นะครับ เราต้องไป pick up ตั๋วที่ Lawson กับ Ministop ก่อนนะ อย่าลืมนะครับ โอเคครับ วิธีการซื้อตั๋ว ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับงาน WONDER Fest นะครับ ซื้อตั๋ว ได้ออเดอร์มา ได้ตั๋วมาออนไลน์ไป pick up แล้วก็เอาตั๋วเข้านะครับ คราวนี้ที่ผมค้างเอาไว้ก็คือว่าตัวตั๋วในการซื้อเนี่ย มันจะมีสาม category นะ ซึ่งแต่ละ category เนี่ยจะมีเวลาในการเข้าที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมได้เนี่ยเป็นตั๋วประเภท A นะ ผมจะเข้าได้ ในงานเนี่ยตอนเก้าโมง ซึ่งผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยคือแค่เข้าไป เหมือนเข้าไปในพื้นที่ได้ก่อน อาจจะเข้าไปต่อแถวได้ก่อน หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยเขาบอกว่าเปิด สิบโมงนะ แล้วก็ ถ้าจะเข้าไปก่อนจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นตัว เป็นตั๋วเบ่ง เจ็ดพันห้าร้อย เยนนะครับ อันนั้นนะถึงจะเข้าไปได้ก่อนนะ แต่อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะแค่สิทธิ์ในการ เข้าไปในพื้นที่อารมณ์ประมาณเข้าไปต่อแถวก่อนนะครับ ก็เข้าไปได้ก่อนชั่วโมงหนึ่งนะ ตัว A ที่ผมได้นะ B ก็คือ สิบโมง ได้เวลาเปิดเลย แล้วก็ C ก็คือ สิบเอ็ดโมง โอเคครับสำหรับข้อมูลงาน WONDER FESTIVAL สองพันยี่สิบห้า Winter นะครับ ที่จะจัดที่ชิบะในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ผมจะมีข้อมูลเบื้องต้นให้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ การซื้อตั๋วแผนคร่าวๆ แล้วก็การดูข้อมูลในเว็บว่ามีของที่เราน่าสนใจไหม แล้วก็มี อะไรบ้างก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าหากผม พูดผิดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลนะ เพราะว่า งาน WONDER FESTIVAL เนี่ยจริงๆก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเหมือนกันที่ไปนะครับ เล็งๆมาหลายทีและไม่ได้ไปสักที สุดท้ายก็ปีนี้ก็มีโอกาสได้ไปจนได้นะครับนะครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหน มีข้อคิดเห็นข้อซักถามหรืออยากคุยอะไรกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากถูกใจนะครับคอนเทนต์แบบนี้ที่ไม่ใช่รีวิวของเล่นนะครับ เป็นเกี่ยวกับงานต่างๆของเกี่ยวกับของเล่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ทู เจ บี Toy Collection กันด้วยนะครับ แต่สำหรับวันนี้ WONDER FESTIVAL สองพันยี่สิบห้า Winter ข้อมูลเบื้องต้นมีเท่านี้ครับ ผมโจ้ ทู เจ บี ลาไปก่อน สวัสดีครับ